สวัสดีค่ะแหม่มได้รับคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าคนเป็นโรคไตทานใบขี้เหล็กสตอหรือว่าแห้วได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
ใบขี้เหล็ก ผู้ป่วยโรคไตทานไม่ได้ค่ะ ใบขี้เหล็กนะคะ เป็นผักสีเข้มมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง แล้วก็ฟอสฟอรัสสูงด้วยค่ะ ผู้ที่มีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงกว่า 5.2 แล้วก็ผู้ป่วยโรคไตระยะ 3 4 5 ที่มีค่า GFR น้อยกว่า 45% ไม่ควรทานค่ะ ใบขี้เหล็ก 100 กรัมนะคะ มีพลังงาน 87 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 7.7 กรัม คาร์โบไฮเดรต 10.9 กรัม ฟอสฟอรัส 190 มิลลิกรัม แล้วก็โพแทสเซียมสูงถึง 521 มิลลิกรัมค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเบต้าแคโรทีน แคลเซียม แล้วก็ธาตุเหล็กอีกด้วยค่ะ สรรพคุณของใบขี้เหล็กนะคะสำหรับคนทั่วไปก็คือช่วยลดความดันโลหิต ช่วยสมดุลน้ำตาลสำหรับโรคเบาหวาน มีเส้นใยอาหารช่วยเรื่องการขับถ่าย แล้วก็ช่วยเรื่องของการนอนไม่หลับอีกด้วยค่ะ สตอ ผู้ป่วยโรคไตทานไม่ได้ค่ะ สตอเป็นผักสีเข้มมีกรดยูริกสูงค่ะ คนเป็นโรคเกาต์หรือผู้ที่มีค่ายูริกในเลือดสูงเกินมาตรฐานควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วกรดยูริกนี้ค่ะ หากสูงเกินไป ก็จะส่งผลทำให้เกิดโรคนิ่วและไตอักเสบได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีโปรตีนสูงแล้วก็โพแทสเซียมสูงอีกด้วยค่ะทำให้ไตทำงานหนักและเกิดภาวะไตวายได้ ในสตอ 100 กรัมนะคะ ในส่วนของเมล็ดจะมีพลังงาน 124 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 16.9 กรัม โปรตีน 10 กรัม ฟอสฟอรัส 83 มิลลิกรัม แล้วก็โพแทสเซียม 376 มิลลิกรัมค่ะ ผู้ที่มีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงกว่า 5.2 และผู้ป่วยโรคไตระยะ 3 4 5 ที่มีค่า GFR น้อยกว่า 45% ควรหลีกเลี่ยงการทานค่ะ สรรพคุณของสตอนะคะ มีประโยชน์กับคนทั่วไปค่ะ ช่วยลดความดันโลหิต แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ยังมีกากใยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายอีกด้วยค่ะ แห้ว ผู้ป่วยโรคไตทานไม่ได้ค่ะ แห้วจัดอยู่ในกลุ่มของพืชหัวค่ะ มีแร่ธาตุโพแทสเซียมค่อนข้างสูงมาก ผู้ที่มีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงกว่า 5.2 แล้วก็ผู้ป่วยโรคไตระยะ 3 4 5 ที่มีค่า GFR น้อยกว่า 45% ควรเลี่ยงการทานค่ะ ในแห้ว 100 กรัมนะคะ ในส่วนของหัวแห้วค่ะ มีพลังงาน 730 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 32.1 กรัม โปรตีน 3.4 กรัม แล้วก็โพแทสเซียม 468 มิลลิกรัมค่ะ สรรพคุณของแห้วนะคะสำหรับคนปกติทั่วไป ช่วยลดไขมันในเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดอาการท้องผูก ช่วยระบบย่อยอาหารได้ดีค่ะ หากท่านใดต้องการทราบว่าโรคไตอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้บ้าง ฝากคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ หรือหากต้องการปรึกษาเกี่ยวกับโรคไต สามารถคุยกับแหม่มโดยตรง แอดไลน์มาที่ Line @gelbest ได้เลยค่ะ รับข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแหม่มไว้ เพื่อรับความรู้ดูแลสุขภาพก่อนใครได้เลยค่ะ